โอ้ยประเทศไทยทำไมมันร้อนขนาดนี้วะเนี่ย ถอดเสื้อดีกว่าวะ ถอดเสื้อแล้วก็ยังไม่หายเปิดพัดลมดีกว่า ก็ยังไม่หายร้อนอยู่ดี ไปลงน้ำดีกว่า ก็ยังไม่หายร้อนอยู่ดี แช่โอ่งก็ยังไม่หายร้อนจะทำยังไงดีนะ
เรามีตัวช่วยนั่น
อันนี้มันคืออะไรเหรอ
เจ๊แป้งเย็นเภสัชไง
โอ้โห
สุดยอดแห่งความสดชื่น แป้งเย็นตราเภสัช กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ สองร้อยกรัม เพียง สามสิบห้าบาทเท่านั้น ซื้อได้แล้ววันนี้ ทุกร้านค้าทั่วไป